ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำเสนอเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GT Auto ปี 2012 นะครับ คันนี้ได้แอร์ราวหลังคาแล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ 178 แรงม้านะครับ รถบ้านสภาพสวยๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมรอบตัวรถนะครับ รถคันนี้หน้าเดิมข้างเดิมนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ สีดำเงาฉ่ำๆรอบคันนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยครับ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ วันนี้ผมต้องถ่ายวนออกทางนี้ครับ เพราะว่าแสงแดดมันย้อนนะครับ เอามุมสวยๆให้ดูกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแสงแดดมันย้อนเข้ามาก็ จะมองไม่เห็นกันนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดนะครับ สวยๆนะ ตอนนี้ถ้ามีแสงแดดย้อนเข้ามานิดนึงขออภัยนะครับ ขออภัยนิดนึงนะ บอดี้หน้าเดิมข้างเดิมท้ายเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เกียร์ paddle shift นี้ให้นะครับ เลขไมล์180,000 กว่ากิโลนะครับ เกียร์อัตโนมัติ แอร์ Auto นะครับ ภายในคือสวยๆเลยนะ เบาะแถว2แถว3สวยๆครับเบาะแถว3สวยกริบนะครับ นี่นะครับแอร์ราวหลังคาด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ยางดันลอปสภาพดี4เส้นเลยครับ คัสซีสวยๆเลย สีเงาเงาฉ่ำๆนะครับ รถคันนี้ขับขี่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามารับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวมารับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2.5 178 แรงม้านะครับ Turbo VG นะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีมากครับคันนี้ติดนิ่มๆเลย test ให้แล้วนะครับ500กว่ากิโลนะครับ ขับมานครปฐมนะครับ รถคันนี้ซื้อจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ AC โรงงานอยู่ตามตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยนะครับ ไปชมอีกรอบนะครับ กลับมานะ ติดนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับผม ครับ ถ้าพี่ๆที่ติดตามผมก็จะอาจจะทำไมวันนี้ถ่ายแล้ววนรถอีกฝั่งหนึ่งแสงแดดนะครับ ตอนเช้าครับมันย้อนเข้ามาในกล้องมันทำให้มองไม่เห็นนะครับ เหมือนเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็สำหรับ Pajero สวยๆสภาพสวย ขับดีคันนี้ประวัติดีนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ 269,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 269,000 บาท ได้7ที่นั่งสภาพสวยๆ สภาพดีๆ ไปใช้แน่นอนนะครับ ปี 2012 ก็สนใจดูรถได้ที่นครปฐมนะครับอำเภอดอนตูมนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดกับเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงมาให้ในคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสีขาวต่ออีกคันหนึ่งที่จะรีวิวนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล ช่วงนี้ Pajero เข้าเยอะครับ รถสวยรถบ้าน มือเดียวป้ายแดงคัดสภาพแน่นอนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ